บ้านจะนอนเนอะเพราะว่าป้าที่บ้านตื่นตั้งแต่ตีสองตีสามนะทำโรงทานก็ทำโรงทานกลับมาแล้วมาเจอแดด ตามันชลับ
เชื่อบ่
หมากนี่นะ
ไม่เชื่ออีกแล้วโอ้โห
บ่เห็น
อืม
เชื่อก็ต้องเชื่อ
เจ้าย่างลงมาข่อยยังข่อยก็ตื่น
ฮะ ฮะ
อ่ะ
เจ้าย่างลงมาปุ๊บแล้วข่อยตื่น
ได้เวลาเรานอนแล้ว
ค่อยก็ไม่รู้นะเจ้าหลับหรือไม่หลับเจ้าเปิดไฟทิ้งไว้
อืม
เปิดไฟนอนเนาะ
เปิดไฟนอน
เราคนเดียวกลัวผีดิเว้ย
อ๋อพูดน่ะ
โอ้โห
ไป
เย็นฉ่ำเลยพี่น้อง
ไปอย่างนั้นโอ้เอา
ทำคนเดียว แมนคนเดียว
ติดบ้านมูลี่แล้ว คุณแม่สนิท
เอ้ย
คุณแม่สนิทชื่นใจแล้ว
ก็แกนั่นแหละทักมา
ฮะ
แกเป็นคนทักมาเมื่อกี้
อย่าหยุดนะ
ทักไลน์มา
ใช่ไหม ใช่ไหมแม่ทักมาหามืดบอก
โอ้นั่งนี่กัน
เขาบอกเจ้านั่นแหละ
มาแล้วสาวๆมานอนจ้ะแม่จะมานอน
ไปนอนแม่
ยัง
จะมานอนค่ะแม่ราตรีจ้ะเดี๋ยวนอน
โอ้ย FC เบิ่งอยู่
เบิ่งไป
เสร็จก็จะไปล้างหม้อล้างอะไรกัน
กูลงคลิปก่อนแม่บักอันนี้น่ะ
ขอนอนก่อนเนาะเพราะว่า
FC เขาเจ้าเบิ่งอยู่
มันมัน มันง่วงแล้ว
แม่นบัดบ่นอนบัดบังคับให้นอนบาดนี้นะ
อ่ะ อ่ะ
FC ก็จะเบิ่งหลายเลยไปเบิ่งเจ้านอน
แต่ว่าก่อนนอนขอถ่ายคลิปบ่าวมืดก่อนนะ
บ่มือบ่นอนบ่
อืม
เออเดี๋ยวสัน
อ่าขอถ่ายคลิปบ่าวมืดก่อน
เมื่อวานถ่ายคลิปเบาเบอร์ตัดหญ้าได้ตั้งเยอะในคลิปนั้นเลยช่วยค่อยคลิปนี้นะ
FC
อืม
ดูการถ่ายคลิปนะสิ
โอ้โห
เออปลูกแล้ว
สดชื่นเลย อืม อืม ถ่ายคลิปตาก็จะหลับแล้วนั่นน่ะ
ยังห่วงคลิปอยู่
ยังห่วงคลิปอยู่อีก
คลิปนี้แหละแตกต่างคลิปวัดคลิปมันเยอะแล้ว
ใช่
ถ่ายที่กี่คลิปแล้วว่าพ่อมืดเนี่ย
อืม
อยู่ใต้ยังนี่คลิปนี่ต่อกำลังลง
โอ้ยคนในคลิปหลายเขาจะไปไปแล้ว
ย่าชีเราลงแล้วเรา
ยาชีก็บอกว่า ไม่ดูหรอกยาชีลงไวเกินไป
ขนาดอยู่วัดแกก็ได้ประมาณสิบกว่าคลิปแล้ว
ปล่อยท่าแล้วก็ต่อ
แต่แกไม่โหลดเฉยๆนี่
อ้าวมันโหลดไม่ได้ใช่ไหมมันโหลดไม่ได้ใช่ไหมมืด
อืม
พอได้แล้วคือคอยเล่นเล่นมาโหลดอยู่เลยถ่ายไว้ซื้อๆ
ตอนมาถึงนั่งอยู่ได้เป็นสี่คลิปแล้ว
อืม โอ้
ใคร
อย่าสิ
ยาชิ
แม่นบ่
สี่คลิปแล้ว
อืม
โอ้เราคือเก่ง
ผมก็ยังบอกให้ทุกเจ้าขอเราอยู่ดีเราจะพูดว่าขอแล้วสัน
เราคือเก่งแต่ว่า
อืม
เราสบายตัวเราเลยเราไม่มาวุ่นวายเนาะถ้าเราบ่มีคลิปเราจะมาวุ่นวายอยู่เนี่ยนี่นะ
อืม
ว่าวพื้นออกสื่อ
ออกสื่อนะ
ว่าว ว่าวว่าวพื้นแม่
มืด
ยาชี
ออกสื่อ
ค่อยมา
เอ้ย
เลย
กลับแล้วเนี่ยเนี่ย
เออ
แล้วเจ้าก็ไลฟ์สด
ยาชีเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ้าฟังอีหยังล่ะ
เอา
เราเล่นพอดี
มาแต่ใส่บาท
อืม ไม่มันมันติดมาเด้มันจะเกาะกับแขนเสื้อนี่อืม
เหลือวันเดียว
ร้านมืดปิดแอร์ไปเลยลูก ว้ายแม่ราตรี ปิดแอร์ไปเลยเหรอคะแม่ ขอให้นอนเย็นๆหน่อยแกบอกบ่าวมืดหลานหลานบ่าวมืดติดแอร์ไปเลยจ้าแม่
นี่ไง
ผมเดี๋ยวผมเสร็จก่อนนะผมปิดไฟสวิตช์นู่นแหละ
บอก
เฮ้
เออ
ย
โอ้ยก็ให้เปิดในพัดลมก็ได้
บ่าวมืดทำเป็นทุกอย่างเหมือนลุงพลเลย
บ่ให้
พี่โกสวัสดีจ้าเดี๋ยวก็เสร็จแล้วจ้าแม่
บ่ให้นอนแอร์ก็สินอนพัดลมเอาดอก
อืม จ้าเอา
อันนี้ติดตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอันเนี้ย
อืม
ฮะ
สุดท้าย
ขอบคุณคุณแม่สนิทนะคะที่ส่ง
ตัวที่สองนี่นะช่อง
โอ้ยเผื่อจะติดอันนี้ได้มันแคบเลย
ม่านมูลี่มาให้ติดนะ
เหรอเออพอมัน
เพราะว่า
ชั่วโมงกว่าแล้วมั้งไอ้ตัวเดียวเนี่ย
ยาว
นี่ไงป้า
เหรอ
ป้าภาษาไม่ยอมเอาอันนี้ออกแดดมันก็เลยจ้าไง
อะไร
นี่ เออ ถ้าเอาถ้าเอาลงปุ๊บมันจะบังแดดได้ มันก็จะมีความเย็น
หาผ้ามาเช็ดก็เปียกน้ำล้น
วันนี้เวรพี่แอนแล้วเนี่ย
ใช่ วันนี้เวรข่อย
ทำความสะอาดเลยเจ้าอ่ะ
อืม
ห้ามนอน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ห้ามนอน
โอ้ห้ามนอนอีก FC เลย
ห้ามนอนด้วยนะ
FC มีการบอกห้ามนอนนี่ไงเก็บแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวจะไปนอน
อืม เก็บแล้วเก็บให้เสร็จแล้วก็จะได้นอนแล้ว
อืม
เดี๋ยวกวาดกวาดพื้นก่อน
บ้านนี้ก็เป็นคนแบบเจริญเออเจริญตามกันเนาะ
อืม
ทำเป็นทุกอย่าง
อ่ะเดี๋ยวเราก็เก็บทำกวาดก่อนเนาะอืม
โอ้ยก็มันก็เฮ็ดแต่งานเด้ล่ะเหมือนบ่ได้อยู่บ้านได้
อืมไปตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ถามมันอยู่กรุงเทพ
อืม
จบมสาม
จักปีบ่เด็กเหรอ
ฮะ
จบมสาม
จบมสามเหรอ
มันก็ใหญ่เป็นเบาแล้วล่ะ
ภาภาษาปิดพัดลมก่อนแป๊บหนึ่งขอกวาดหน่อย
มันน่ะเฮ็ดแต่งานช่างแบบนี้นะ
ถ้าผมอยู่บ้านผมไม่เป็นหรอกเนี่ย
จักปีเหมือนว่าแม่นสิบกว่าปีมัน
ตั้งแต่จบมสามอะ
ใครตัวบักบอลยังจำหน้าพอมันได้
ตั้งแต่อายุสิบสิบสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ด
อืม
ดีแล้วลูกมันยังจำหน้ามันได้
เดี๋ยวเรานอนตื่นเสร็จเราก็ไปล้างถ้วยล้างชาม ตอนเย็นเราก็จะไปช่วยกันย้ายของ ของป้าดาป้าดาเขาจะย้ายบ้านวันนี้
ย้าย ย้ายเข้าหอบ่ครับย้ายเข้าห้องหอบ่
ย้ายเข้าหอใหม่ ใช่ค่ะ
นั่นเหลืออีกงานหนึ่งนั่นน่ะยังไม่ได้เฮ็ดไฟอยู่นั่นน่ะ
เลิกป้าดาจะย้ายวันนี้ เดี๋ยวรอตอนเย็นๆ
แดดร้อน
ตอนนี้กำลังร้อนอยู่
พักผ่อนก่อน
พักผ่อนก่อน
พักเหนื่อยก่อน
ต้องใช้ลูกขำเอาเลยไม่ต้องมอง
ความรู้สึก
มืดนี่ก็เอ่อคลิปนี้ก็ดูมืดเต็มๆเลยนะ
อืม
ก็เหมือนเราขับรถนี่แหละไปบ้าน
นะ
เราจะไปก้มมองดู
เออ
คลัตช์ดูเกียร์ก็ไม่เอยดูเบรกก็ไม่ได้
เออ
ความรู้สึก
ภาษาถ้าบอกมืดไปกรุงเทพไปไหมไปทำไม ไปขับรถตะอ่อนมาว้ายบอ
ย่านตะอ่อนบ่
อืม
ย่านยังบักเสือมเซา
เดี๋ยว
นี่ขับรถ
ย่านแหละ
มืดเอารถพี่ไปไหน
ไอ้เสือมันเลิกกลัวแล้ว
ผมผมบ่ย้านดอกมันขับรถ
ว้ายไม่ไปดอกว้ายไม่ไปดอก
รีบไหว้เลยติ
เออมือบอ
คำว่าจ้างหาพันเบิ่งดูมันสิอยู่บ่
นั่นแหละ
บอกว่ามืด
ย่า
จ้างไปขับรถ ถ้าป้าแต่บ้านมาที่จะปาดงให้ห้าพัน
เออ กูย่านมึงทิ่มฮอดอัน
อืม
แนวอันนี้พู้นแหล้ว
วันไหนวันไหนวันไหน
วันไหนวันไหนวันไหน บอกผมมาบอกผม
ไปเลยแล้วนี่
ไปเลยแล้ว
อันนี้เอาไว้ก่อน
เออ
เออ กูย่านทิ่มโลดละเครื่องมือนี่
เจอ้วนเจอ้วนสวัสดีค่ะ เหนื่อยมากไหมลูกแอนถึงจะเหนื่อยก็ไม่เป็นไรหรอกใช่ค่ะ ได้บุญจ้ะเดี๋ยวเราก็ได้นอนแล้ว เดี๋ยวรอบ่าวมืดเขาไอเนี่ยค่ะ ติดตั้งเสร็จ
จะมามืด
ตัวสุดท้าย
ไม่หรอกคือคือเราถ่ายคลิปบ่าวมืดอยู่ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
คนเจอไม่ใส่เนาะ
ทุกคนที่เชื่อกาแฟลุงก็ได้เครื่องกาแฟจะได้ทำงานไปด้วยช่วยกันยูทูบช่วยกัน ชื่อกาแฟลุงอ๋อ
ความจริงถ้าเป็นสวอยู่ สวจะไม่เปิดเมื่อวานก็ป้าแตนมาเปิดแอร์ที่นี่
ใช่ค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เออ
FC ทุกท่าน
เข้ามาเอ้า ผู้ใดเปิดแอร์ถิ่มไว้เนาะวะ